สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ไก่มือเขามาแล้วนะคะคุณผู้ชมเมื่อนี้นะคะแม่หมูก็ได้อยู่ที่วัดพระอาจารย์แสงนะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามชมทางโค้งสุดท้ายพระอาจารย์แสงนำนะคะเราก็จะนำไล่ซื้อมาให้พระอาจารย์เปิดดวงให้นำนะคะคุณผู้ชม เอามาหอดมาถึงแล้วนะคะ
เจริญพรเจริญพร
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ท่านผู้ชม
เจริญพร
นะครับ
เอาค่ะ มาหอดมาถึงแล้วก็จะนำมาให้
นำไล่ซื้อไม่พระอาจารย์เปิดดวงให้เด้อพี่น้องเด้อ
พระอาจารย์ให้นะคะ อธิษฐานจิตเอานะคะเอฟ
นะครับผม
ซี ค่ะ
ก่อนพระอาจารย์จะเดินทางไปอำนาจเจริญ บอกพระอาจารย์
อำนาจเจริญอำนาจเจริญ
อำนาจเจริญนะครับสาธุบุญพี่น้องพอดีก็ได้ร่วมทำบุญน้ำพระอาจารย์นะพระอาจารย์ก็ได้นำปัจจัยพี่น้องไปซื้อทองนะครับ
หล่อพระสำระหนี้สงฆ์
อ่า รอ อ่ารอพระชำระหนี้สงฆ์พระอาจารย์ว่า
หน้าตัก
ครับ
สองเมตร
หน้าตักสองเมตร
สองหล่อทองทองคำ
หล่อทองคำ
ทองทองเหลืองผสมทองคำ
ทองคำเหลืองผสมทองคำเอามือนี้นะครับพระอาจารย์ก็จุดธูปให้นำท่านผู้ชมเดี๋ยวรอเบิ่งเลขธูปน้ำกันนะครับอ้าวพี่น้องยกมือสาธุน้ำกันเด้อ
สาธุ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 ข้าพเจ้าขอราธนาญาณบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆองค์พระธรรมพระริยสงฆ์ทั้งหลายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเทพพรหมทั้งหลายพระโพธิสัตว์ทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายขอพระองค์ทั้งหลายจงประสิทธิ์ประสาทพรให้บุคคลทั้งหลายและ เอฟ ซี ทั้งหลายที่ร่วมปัจจัยมาในครั้งนี้จงมาเพื่อเปิดดวงเปิดบารมีเปิดโชคเปิดลาภเสริมดวงเสริมบารมีเสริมการเงินเสริมการงานเสริมการทองให้มีความรุ่งเรืองสมปรารถนาทุกประการขอราตนาญาณบารมีกายทิพย์กายธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์จงลงมาเถิดสิทธิประสิทธิ์ได้กระทรงประสมผลพรชัยหน้าการนบัดเดี๋ยวนี้ด้วยเถินสาธุพุทโธเมตตากิตโมเมตตากิตสังโฆเมตตากิตจิติกิตังกิติมานังกิตังมะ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 อิทิลิบุญญาลิตปิญญาลิปฏิสัมมิทายาลิฤทธิ์ทั่วไปนอกไปทัพพันธกับนอกพันธกับของพุทธเจ้าองค์จงประสิทธิ์ประสาทนักการนบัดเดี๋ยวนี้เถิดเถินนะโมตัสสะวะระโตสัมมาตัสสะนะโมตัสสะวะระโตสัมมาตัสสะนะโมตัสสะวะระโตสัมมาตัสสะสมจิสามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสเปยคาภรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาววันตุเมมหาบุญโยมหาราโภภวันตุเมมิเตปาหัวติพุทธนามาอูนะโมทายาวิรตโยวิรโกนยังวิระหิงสาวิรัตสีวิรัตสาวเรทิโยพุทธัสสามานีมะมะพุทธัสสะสวาโหมสัมติสามีเพ่งเพ่งปาปาหาระเดิมอีปีนีมานมามีหังมหาบุญโยมหาราโภภวันตุเมสาธุพุทธังเสยเมตตาอิติปิโสภควาพุทธังเสยเมตตาภมนุสิมาติโรระระพังนวอิติปิโสภควาพุทธังมหาราโภมหาราโภอิติปิโสภควาโภคะโภคังอิติปิโสภควานโมทายยตาพุทธนัง อีละชาตตระชาติยังนินามิสัมมโลบุสัพพุโสมรกติตาโทมพระสัมสามิตาเทวะข้าพุทธตาวะข้าวาโทนมาสุสันติปามจุบริสังสังวิตาวุกายปะอุปัสสะสุหิปยาสะโสโสสะสะอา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 นิเตสสุเมมะผู้จานาวิเวอสังสโรปุสัพพุปะอิสวสุสวิมอิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนามีตังโสอิตังปิติตินะมาปะทานะมาปะทานะมาปะทาจะปะกัสสะจะปะกัสสะจะปะกัสสะนาชาลิตินาชาลิตินาชาลิติอินาสิไลนาสิไลนาสิไลกิติสิกิจิสิกิจิสิกิสุจิปุริสุจิปุริสุจิปุริเจมนิเจมนิเจนิทุสามนิทุสามนิสามนินะเมตินะเมตินะเมติอรหะอรหะอรหะอรหังอรหังอรหังสัมมาสัมพุทโธนะโมทายยะตาพุทโธนะนะโมทายะพุทโธนะนะโมทายะพุทโธนะสัมจิตามินาสังโฆยเตวะโสภะคะวะนะมังนะมีนะดีนะงามนะเปิดนะเงินเปิดดีเปิดดีเปิดงามพุทธังรัตนานังพุทธเจ้าเปิดโลกธรรมังรัตนานังพุทธเจ้าเปิดโลกนะเปิดบุญโมเปิดวารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลด้วยนะโมทายะยะเปิดกรรมดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดรับดีนะเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ด้วยยะตาพุทธโมนะนะมะปะทาพุทธังธรรมังสังฆังขอราชบารมีพระพุทธรัตนตรัยเปิดเชื่อมโยงบุญบารมีตามบารมีศีลบารมีวิริยะบารมีเมตตาบารมีปัญญาบารมีวาสนาบารมี ญาณบารมีญาณบารมีทั้งหลายจงเป็นสิบสานักการบารมีนะมั่งนะมีนะดีนะงามนะมั่งมีมามันโยมบารพวันดุมีเปิดนั่งเปิดดีเปิดดีเปิดงามมีติปิโสภควานะมังเอติปิกิสประกดังเปิดทั้งหน้าบ้านเปิดทั้งหลังบ้านเปิดประตูเงินเปิดประตูทองเปิดทั้งทรัพย์บาดาลเปิดทุกทีวีโสภควาเปิดการเงินการทองการงานพุทธังเปิดธรรมังเปิดเปิดโชคเปิดลาภเปิดเอติปิโสภควานะโมทายยะตาพุทธวาพุทธังเปิดธรรมังเปิดทั้งการเปิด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 การเงินการทองการงานเปิดแล้วเปิดทั้งหน้าบ้านเปิดทั้งหลังบ้านเปิดประตูเงินเปิดประตูทองเปิดทั้งทรัพย์บาดาลเปิดทั้งดวงเปิดสีเปิดบารมีมหาบุญบารมีอิติปิโสภควานโมทายยะตาพุทธนานะโมทายพุทธนานะโมทายพุทธนาปนังเอติติปิสิวดังน้ำมังน้ำมีได้ดีนางามนามามีมาหมานโยมาระปวันตูมีเปิดนั่งเปิดดีเปิดดีเปิดงามอิติปิโสภควานมังเอติติติเปิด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 ดังเปิดตะมังเปิดเปิดโซ่เปิดรับเปิดบารมีอิติปิโสภควานโมทายยะตาพุทธนานะโมทายพุทธนานะโมทายพุทธนา สาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดโสเปิดลาภเปิดบารมีอิติปิโสภควานโมทายยะตาพุทธนาโมทายพุทธนานะโมทายพุทธนานะโมทายพุทธนาอิติปิโสภควานโมทายพุทธนาอิติปิโสภควานประกาศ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 ตังเปิดเปิดพุทธังเปิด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 บารมีเปิดการเงินเปิดทางทองเปิดดวงเศรษฐีเปิดมหาบารมีเปิดการเงินเปิดการทองเปิดการงานเปิดพุทธังเปิดธรรมังเปิดเปิดโชคเปิดลาภอิติปิโสภควานโมทายยะตาพุทธนานะโมทาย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 พุทธนา น้ำมั่งน้ำมีได้ดีนะ
สา
สาธุยกมือสาธุเอาเด้อท่านผู้ชม
ธุ ค่ะ
นะครับ พระอาจารย์ว่าก็ถือว่าได้เฮ็ดบุญร่วมกันนะครับพระอาจารย์ก็จะไป นะครับผม ทำบุญ หล่อพระพุทธรูปชำระหนี้สงฆ์ที่อำนาจเจริญ วัดยังบอกได้ป่ะครับพระอาจารย์
วัดภูหินเหล็กไฟ
วัดภูหินเหล็กไฟท่านผู้ชมพระอาจารย์จะเดินทางไปวันที่ยี่สิบเอ็ด จังว่ามื้อนี้บ่าวเฒ่าเล็กเขามาแต่ว่าบ่ได้โทรบอกพระอาจารย์นี่ท่านผู้ชม <laughs> พอดีพระอาจารย์อยู่เออนะครับ เอานะครับ ให้พระอาจารย์พระอาจารย์ให้มาเบิงขันน้ำมนต์อีกงวดนี่จะเป็นจังได เออ เอามาเบิงขันน้ำมนต์น้ำพระอาจารย์ท่านผู้ชมเดี๋ยวจังใจพระอาจารย์เน้นย้ำให้จะเห็นบ่มื้อนี้ ปาด คือเห็นชัดเลยล่ะท่านผู้ชม
ตัวใดละเบาเท่า
ห้าสี่บ่ ห้าสี่หรือห้าศูนย์หรือห้าแปด
อู้หางงามเนาะ
ห้านี่งามท่านผู้ชม ห้าสี่บ่พี่น้อง นะครับ ห้าสี่หรือห้าศูนย์
ปาด
พระอาจารย์ว่าตัวใดครับผม
อันนี้เบิ่งเป็นห้าสอง
พระอาจารย์เห็นเป็นห้าสอง พระอาจารย์ว่าห้าสองมัน เอาท่านผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวจังรอเบิ่งเลขทูปน้ำกันนะครับ
เอาคุณผู้ชมเลขถูกก็เห็น สี่กับสามแล้วนะคะ ตัวที่สามจะเป็นยัง คันน้ำมนต์พระอาจารย์ว่าเห็นเป็นตัวใดก็ค่ะ
สองห้า
ห้าสองพระอาจารย์ว่าห้าสอง
พระอาจารย์ว่าห้าสองนะคะ คันน้ำมนต์หาสอง
แต่ว่าเบ้าเท่าคือว่าห้าสี่ครับ
บอทวาหาสี่นะคะผู้ชม
มันก็แล้วแต่ตาผู้เบิ่งนะแล้วแต่
แล้วแล้วแต่ผู้จะเห็นนะคะ เอาตัวที่สาม รอจังหน่อยก่อนนะคะท่านผู้ชม
เอาท่านผู้ชมโค้งสุดท้าย พระอาจารย์บอกว่า
บนวันตัวนี้ละ
ครับ ห้าหกเก้า หกเก้าก็ยังอยู่ในชุดที่พระอาจารย์ให้ เอาตัวสีแดงสีแดงเน้นให้นะ
หลักสองนี่เลขล่าง
หลักสองเลขล่าง หลักหกนี่ บนมาพระอาจารย์
อันนี้เลขเลขบนบนเลข
อืม
คิดว่าเลขสิมาเก่าบน
มาเก้าบน
แต่ว่าคิดว่าสิอยู่หลักหน่วยนะ
ห้าหกเก้า เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวเบ้าเท่าจะเขียนเลขเลขทูบให้นำท่านผู้ชมเลขทูบกับเลขขันน้ำมนต์ ขันน้ำมนต์มาหาพระอาจารย์ตองวดได้ นี่ครับได้สองเจ็ดเก้า นี่ครับผม นะครับผม พระอาจารย์คิดว่าหลักสองนี่จะมาล่างสองศูนย์
มันหลัก
สองหนึ่ง สองเก้า นับหลักหกพระอาจารย์หลักหกหลักเก้าพระอาจารย์ว่าจะมาบนพี่น้อง หกหนึ่ง หกสอง หกเก้าเน้นให้ห้าหกเก้านะครับตัวเน้นเลยครับท่านผู้ชมสามตัว เจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดหกสอง เจ็ดสองหนึ่งตัวร่องนะพี่น้องเด้อ นี่ขันน้ำมนต์พระอาจารย์ว่าหาสอง แต่ว่าเบาเถาเห็นเป็นป้าถ้าพระอาจารย์เห็นเป็นหาสี่สี่หา หาสี่หาศูนย์ได้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้
เอาคุณผู้ชมตัวที่สาม เป็นเลขสี่นะคะ สี่สามสี่ โอ้ สี่สามสี่แล้วค่ะคุณผู้ชม เพื่อมักเลขถูกนะคะ ชัดเลย
ต่อได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับอันนี้ที่มาหาพระอาจารย์ตั้งแต่ตองวดนะครับพระอาจารย์ให้สองศูนย์ สองหนึ่ง สองเก้าเป็นตัวเด่นนะครับ หกหนึ่ง หกสอง หกเก้าเป็นตัวรองท่านผู้ชม อ่าสามตัวเจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดหกสอง เจ็ดสองหนึ่ง นะครับโค้งสุดท้ายนะครับมือนี้มาหาพระอาจารย์พระอาจารย์ว่าหลักสองถามาคือมาล่าง หลักหกหลักเก้าจะมาบนพระอาจารย์ ให้เน้นตัวนี้ครับผมโค้งสุดท้ายเขียนให้ห้าหกเก้า นะครับท่านผู้ชมเลขขันน้ำมนต์ที่มาหาพระอาจารย์ตั้งแต่ตองวดสองเจ็ดเก้า นะครับมาหาพระอาจารย์มือนี้ครับผม เลขทูบนะพระอาจารย์จุดให้สี่สามสี่แต่ว่าทูบพระอาจารย์ให้เบ้าเท่าเป็นคนหยิบพี่น้อง นะครับเอาหาผู้ใดมักนะครับไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่เลขขันน้ำมนต์นะครับในขันน้ำมนต์พระอาจารย์ว่าห้าสองแต่เบ้าเท่าเห็นเป็นสี่ห้าห้าสี่กับห้าศูนย์นะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้ออันนี้มาหาพระอาจารย์สองรอบ เลขขันน้ำมนต์ที่พระอาจารย์ทำพิธี นะครับผม แต่ว่าพระอาจารย์เน้นนี่ครับหลักสอง สองศูนย์ สองหนึ่ง สองเก้าที่ให้ตรงวดแต่ว่าโค้งสุดท้ายพระอาจารย์มาเน้นครับห้าหกเก้า พระอาจารย์ว่าหลักหกหลักเก้าเนี่ยจะมาบนนะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่นะครับไก่มือเขามาแล้วมาเบิ่งขันน้ำมนต์ พระอาจารย์ว่าหาสองสองหาแต่ว่าเบาเถาเห็นเป็นหาสี่สี่หากับหาศูนย์ หรือหาแปดป่ะพี่น้อง
แต่ว่าตอนตอนแรกมันมันตัวนี้มันสิบ่อยากไปปานใดมันมันสิอยากเป็นเลขศูนย์อยู่
ยังเป็นเลขศูนย์อยู่เลยครับผมอืมแต่ว่าเบาเถาเลขเขียนไหนหาศูนย์
ตีลงมันตีพอเอาเทียนจีลงมันเลยแตกไปจั่งซั้นตามที่จริงมันสิเป็นห้าศูนย์
อืมค่ะ
เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวรดน้ำมนต์นำพระอาจารย์นะครับกราบขอบคุณขอบคุณพระอาจารย์ด้วยพี่น้องเด้อนะครับสาธุบุญนะครับ เอฟ ซี ก็ถือว่าได้รวมทำบุญนำพระอาจารย์นะพี่น้องเนาะที่ได้ถวายปัจจัยนำพระอาจารย์ สาธุให้โชคให้มัน
อ่าโชคดีมีชัยขอให้มีโชค
ครับผม
สาธุค่ะ
มีลาภทุกผู้ทุกคนเด้อ
ค่ะสาธุค่ะพระอาจารย์ขอให้ได้โชคได้หมานเด้อค่ะผู้ชมค่ะให้ร่ำให้รวยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับสาธุครับผม